ข้าคือจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ ขอขอบคุณเพจด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ หากเจ้าไม่ตอบข้า ข้าจะถือว่าคนที่เจ้ารู้จัก คือคนที่ข้าตามหา องค์ชาย ข้าไม่ทราบท่านกำลังตามหาใคร ตอบมาว่าข้าคิดถูกหรือผิด ความแข็งแกร่งของคุณชายช่างน่ากลัว ออร่าของเขา แม้แต่ออร่าที่น่ากลัวของนายท่านก็ยังไม่เท่าของเขา บ้าเอ้ย ข้ากังวลเกินกว่าจะเผยตนต่อหน้าองค์ชาย หากว่าข้าเกี่ยวข้องกับเจ้าชายแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างจินหยาง จริงๆ ข้าจะไม่ถูกลงโทษพร้อมกับเขาหรอ องค์ชาย ข้ามีพี่ชายร่วมสาบาน นามว่าเย่เฉิน เขาอยู่ไหน ขออภัยองค์ชาย ข้าเปิดเผยที่อยู่พี่เย่เฉินไม่ได้ จินหยาง เจ้าบ้าไปแล้วหรอ องค์ชาย จินหยางต้องถูกหลอกโดยเย่เฉินเป็นแน่ ปกติเขาก็ไม่เคยทำเรื่องโง่ๆแบบนี้เลย หุบปาก เย่เฉินเป็นพี่ชายร่วมสาบาน ข้าย่อมรู้จักเขาดีที่สุด แต่องค์ชายท่านมีความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างกับพี่ชายร่วมสาบานของข้างั้นหรือ เจ้าควรรู้สึกเป็นเกียรติที่ข้าถามเจ้า จะเข้าใจผิดหรือไม่ เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะถามข้า ข้า ครึก เจ้าชายแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เจ้าชายแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ จินหยางช่างโง่เขลา ได้โปรดยกโทษให้เขาที่ได้กระทำบาปเช่นนี้ ผู้เฒ่าหมิง ข้ารับใช้ผู้นี้อยู่นี่แล้ว เขาเป็นบรรพบุรุษของตระกูลหลินที่ขึ้นสู่ดินแดนเบื้องบนเมื่อไม่กี่พันปีก่อนไม่ใช่หรือ เรียกตัวเองว่าข้ารับใช้ต่อหน้าองค์ชาย ข้าไม่ต้องการที่จะได้ยินถึงการดำรงอยู่ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งเจียโวในวันพรุ่งนี้ ข้าน้อยรับทราบแล้ว บรรพบุรุษหมิงได้โปรดอย่าเพิ่ง มันจบแล้ว จบแล้ว เขากำหนดชะตากรรมของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ด้วยประโยคเพียงประโยคเดียว ความเฉยเมยเช่นนั้นราวกับผู้ยิ่งใหญ่ในสวรรค์ทั้งเก้า ดังนั้นนี่คือตัวตนแบบที่องค์ชายเป็นจริงๆ ภารกิจกะทันหันได้สิ้นสุดลงแล้ว เนื่องจากการดำเนินการที่สมบูรณ์แบบจึงมีการเพิ่มรางวัลเดิมอีก 40% ให้กับรางวัลใหม่เพิ่มค่าชะตากรรมของโฮสต์ขึ้น 700 ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เจียโว ท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์ นี่มันไฉนความพินาศจึงมาถึงเรา ผู้ที่กระทำความผิดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เจียโวของข้า แม้แต่สวรรค์ก็ยังต้องการทำลายดินแดนศักดิ์สิทธิ์เจียโวของข้า พี่จินหยาง อานิจจา สิ่งต่างๆกำลังเป็นไปในทิศทางที่ข้าไม่อยากจะเผชิญหน้าที่สุด ข้าจะต้องฆ่ากูชางเกอร์ จะต้องทำให้ได้ เชิญตัวน้อย ท่านอาจารย์ โปรดอย่าพยายามห้ามข้าจากการฆ่ากูชางเกอร์อีกต่อไปเลย อาณาจักรเทียนยวนโบราณที่ซ่อนอยู่กำลังจะเปิดออก ข้าจะต้องไปรับมรดกของปรมาจารย์ รวมถึงอาวุธปีศาจที่ถูกผนึกด้วยเช่นกัน ท่านหญิงชีฮ่วน ทำไมท่านจึงค่อนข้างเงียบหลังจากออกจากศาลาดึงดาว ข้าทำให้ท่านกลัวหรอ นิดหน่อย ชีฮ่วนประหลาดใจที่องค์ชายใจดีต่อชีฮ่วนจริงๆ ข้าไม่ควรละเลยสิ่งนั้น ข้าจะให้คู่มือการเล่นแร่แปรธาตุสำหรับผู้เริ่มต้นนี้เพื่อเป็นการขอโทษ องค์ชาย ขอบคุณเจ้าค่ะ คู่มือนี้เป็นสิ่งที่ข้าต้องการจริงๆ องค์ชาย ท่านก็ทำให้ข้ากลัวเหมือนกันนะ โอ้ คืนนี้พระจันทร์สวยมากเลย นี่ท่าน 3 วันต่อมา เนื่องจากนายน้อยไม่สนใจข้า จะไม่รบกวนตระกูลหลินอีกต่อไป ฉันจะต้องพึ่งพาหัวหน้าตระกูลหลินเพื่อพูดดีต่อหน้าองค์ชาย ด้วยความยินดี ข้าจะรับทุกอย่างที่ท่านขอมาไว้ในใจ นายน้อยที่เฉยเมยต่อผู้อื่นทำให้ชื่อเสียงของตระกูลลินของข้าสูงขึ้น อีกครั้งที่ทัศนคติขององค์ชายที่มีต่อผู้ที่ตั้งคำถามกับเขานั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิง บางทีอาจเป็นอย่างที่เขาพูด จิตสำนึกของหลินเทียนถูกควบคุมจริงๆ ทำไมเขาจะต้องให้อภัยตระกูลหลินของข้าอีก หลังจากก่ออาชญากรรมที่โหดร้ายเช่นนี้ น่าเสียดายที่หลินเทียน ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า